อยู่กับ koonjern cash game นะฮะ ก็เขาเรียกว่าอะไรวันนี้จะมาพาสอนโหลด GTA เอ้ยไม่ใช่ GTA เป็นเกม Minecraft นะฮะ เดี๋ยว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 โอเคฮะส่วนแรกเข้าไป Play Store ครับ ใน iOS ก็ได้ฮะ เข้าไปใน Safari แล้วก็เขียนว่าทองบูนะฮะ ทอง ทอง ตัว N N G แล้วก็กดตัวแรกครับทองบู แล้วก็กดนี้นะที่มันเป็นรูปบเหมือนใบไม้ กดติดตั้ง กดยอมรับนะ โอเค ถ้าเป็นของ iOS นะฮะ จะเป็นแบบบอกว่าคุณจะติดตั้งหรือไม่นะฮะ คุณก็กดติดตั้งนะฮะ โอเคไหมฮะ คุณน่าจะรู้นะฮะ นี่ผมบอกไม่หมดแล้วนะฮะ ทำอะไร นานยังวะ กี่นาทีแล้วนะ นาที 37 โอเคนะฮะ แล้วก็เปิด ถ้าโหลดเสร็จแล้วก็เปิดนะฮะ จะร้อยกันไปต่อริบบิ้นล่ะ นะฮะ โอเค อ้าวหน้าจอดำเฝย เอามาสิ โอเคนะ ออกมาเป็นรูปร่างอย่างนี้ แล้วก็กดให้กดค้นหานะฮะ กดค้นหา มันแหลกจังวะ โอเค เขียนว่า Minecraft นะ นี่ มีโชว์ให้เลยนะ แต่ใน iOS มันไม่ได้เปอร์เซ็นต์ 100 ชัวร์นะฮะ โอเค ต่อไปรูปมันนี้นะฮะ โอเค ถ้าของอันนี้ ถ้าของเวอร์ชันนี้มันจะมันเหมือนแบบเวอร์ชันใหม่นะฮะ โอเคฮะ กดโหลดเลย โอเค มันก็โหลดให้ฮะ นี่ครับ เราจะมาโหลด GTA นะ ไม่รู้ได้เปล่า GTA V นะ GTA 5 นะฮะ อ้าว ค้างเลย อะไรเนี่ย น่าจะเป็นรูปภาพนะฮะ โอเค ถ้าโหลด Minecraft เสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็กดถัดไป แล้วก็กดติดตั้งนะฮะ ใน Android 100% ชัวร์ มันจะได้นะฮะ ว่าถ้าเป็นของ iOS มันจะเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเขียนว่า ผู้ช่วย AAHD อะไรไม่รู้นะฮะ โอเค แล้วก็รอโหลด โอเค แล้วก็รอแล้ว เสร็จแล้ว แล้วก็กดเปิดเลยฮะ จะรอให้ใครมาตัดริบบิ้น คุณจะมาลุ้นกันใช่ไหมครับ ได้ครับ จังหวะนี้ นะฮะ โอเคฮะ ง่ายมากฮะ มันเห็นได้เต็มมา นี่นะ นี่ครับ Minecraft เห็นมาใหม่ไหม ไม่มีนะฮะ ไปได้ โอเคครับ สำหรับวันนี้ครับ บ๊ายบาย